สวัสดีค่ะ โปรขวัญ KAMONWAN LUEAMSRI ค่ะ เอ่อ วันนี้พัตต์ค่อนข้าง flow มากๆค่ะ ก็คือพัตต์ลงเยอะค่ะ แต่ว่าตีเหล็กกับ driver ก็มีแหกบ้างค่ะ แล้วก็แต่ว่าตีไม่ค่อย on ค่ะ มันพัตต์นอกกรีนลง เอ่อ ก็คือพัตต์เลยค่ะ ยกความดีความชอบให้น้องพัตเตอร์เลยค่ะ พัตต์ดีสุดๆเลยค่ะ ก็ อย่างแรกเลยไดให้อยู่ในแฟร์เวย์ก่อนค่ะ เดี๋ยวต้องไปตีเหล็กดูอีกทีค่ะ ว่ายังไงอย่างนี้ค่ะ จะได้แบบเผื่อถูก เพราะว่าสนามค่อนข้างแคบค่ะ ต้องไดอยู่จริงๆค่ะ วันนี้ก็มีเคาะป่าอยู่ สองสามทีค่ะ ก็เอาตัวรอดมาได้ค่ะ
ก็คือ
ฝากเชียร์สาวไทยด้วยนะคะ ใน live streaming Facebook YouTube กอล์ฟ กอล์ฟอาชีพสตรีค่ะ แล้วก็ใน เอ ไอ เอส Play ก็มีด้วยนะคะ ฝากเชียร์พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs>